สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องรู้เรื่องจะพาทุกคนดำดิ่งสู่โลกของอากาศยานที่ล้ำสมัยที่สุดลำหนึ่งเท่าที่มนุษย์เคยสร้างมา เมื่อพูดถึงเครื่องบินทิ้งระเบิด หลายคนอาจจะนึกถึงเครื่องบินลำยักษ์ที่บินมาพร้อมเสียงคำรามสนั่น แต่ถ้าผมบอกว่ามีเครื่องบินทิ้งระเบิดที่สามารถปรากฏตัวเหนือหัวศัตรูได้ราวกับยมทูตไร้เงาล่ะครับ ฟังดูไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ แต่สิ่งนี้เป็นจริงแล้ว และมันมีชื่อว่า B two Spirit ครับ เจ้า B two Spirit ลำนี้เนี่ย ไม่ใช่แค่เครื่องบินธรรมดาธรรมดานะครับ มันคือผลลัพธ์ของความก้าวหน้าทางวิศวกรรมการบินที่น่าทึ่งที่สุด ลองจินตนาการดูนะครับ เครื่องบินลำมหึมา ปีกกว้างกว่า ห้าสิบ เมตร บินตัดผ่านท้องฟ้ายามค่ำคืนได้อย่างเงียบเชียบ ชนิดที่เรดาร์ของศัตรูแทบจะมองไม่เห็นเลย อะไรที่ทำให้มันเจ๋งขนาดนี้หรอครับ คำตอบง่ายๆเลยก็คือ เทคโนโลยีสเตลธ์หรือเทคโนโลยีล่องหนที่ล้ำยุคสุดๆ วัสดุพิเศษที่ดูดซับคลื่นเรดาร์ รูปทรงที่ออกแบบมาเพื่อสะท้อนคลื่นออกไปคนละทิศละทาง ทำให้คลื่นเรดาร์ที่ส่งมาตกกระทบ แทบจะหายไปในอากาศ เหมือนมันไม่ได้อยู่ที่นั่นเลยล่ะครับ โอ้โห ฟังแค่นี้ก็ขนลุกแล้วใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่แค่เรื่องล่องหนเท่านั้นนะครับ B two Spirit ยังเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ที่ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ สามารถบรรทุกระเบิดได้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นระเบิดนำวิถีแม่นยำสูง หรือแม้กระทั่งระเบิดนิวเคลียร์ มันถูกออกแบบมาให้แทรกซึมเข้าไปในห้วงอากาศของศัตรูที่ได้รับการป้องกันอย่างหนาแน่น และปฏิบัติภารกิจโจมตีเป้าหมายสำคัญได้อย่างเด็ดขาด ชนิดที่ศัตรูแทบไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังถูกโจมตีจากฟากฟ้า ความสามารถของมันถูกพิสูจน์แล้วในหลายสมรภูมิสำคัญ ตั้งแต่สงครามโคโซโวไปจนถึงอิรักและอัฟกานิสถาน ทุกครั้งที่ B two Spirit ถูกส่งออกไป นั่นหมายถึงภารกิจที่สำคัญมากๆ และต้องสำเร็จเท่านั้น มันคือเครื่องมือที่ทำให้กองทัพอากาศสหรัฐมีความได้เปรียบทางอากาศยานอย่างมหาศาล น่าเสียดายที่ด้วยความล้ำสมัยและซับซ้อนทำให้ B two Spirit มีราคาแพงมหาศาลเลยทีเดียว เครื่องบินแต่ละลำมีมูลค่าสูงกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้มีการผลิตออกมาในจำนวนจำกัด แต่ถึงอย่างนั้นทุกวันนี้ B two Spirit ก็ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินทิ้งระเบิดที่น่าเกรงขามที่สุดในโลก และเป็นสัญลักษณ์ของขีดความสามารถทางเทคโนโลยีการบินขั้นสูงสุดของมนุษย์ครับ แน่นอนครับ มาเจาะลึก B two Spirit กันให้ถึงแก่นเลยดีกว่า เตรียมใจให้พร้อมนะครับ เพราะนี่คือสุดยอดเครื่องจักรสงครามที่น่าทึ่งที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา
เอาละครับ มาเริ่มกันที่คำถามยอดฮิต เจ้า B-2 Spirit ลำนี้ ใครเป็นคนสร้างแล้วสร้างที่ไหนกันแน่ คำตอบก็คือ บริษัท NorthropGrumman ครับ นี่คือยักษ์ใหญ่ในวงการอุตสาหกรรมการบินและอวกาศของสหรัฐ เขาออกแบบและสร้างเจ้าเครื่องบินลำนี้ขึ้นมา โดย B-2 ลำแรกเนี่ยออกจากโรงงานที่พาล์มเดล แคลิฟอร์เนียในเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งเก้าแปดแปด โน่นเลยครับ แล้วก็บินทดสอบครั้งแรกในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งเก้าแปดเก้า หลังจากนั้นก็ประจำการจริงจังในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ครับ ทุกวันนี้เจ้า B-2 Spirit ทั้งหมด สิบเก้า ลำที่ยังใช้งานอยู่ เดิมสร้างมา ยี่สิบเอ็ด ลำ แต่มีลำหนึ่งประสบอุบัติเหตุไป ก็ประจำการอยู่ที่ฐานทัพอากาศไวท์แมน รัฐมิสซูรี สหรัฐอเมริกาครับ เป็นฐานหลักของพวกมันเลย มาถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้ครับ อาวุธที่เจ้า B-2 Spirit ติดตั้งเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วมันทำอะไรได้บ้าง โอ้โห ขอบอกเลยว่ามันคือคลังแสงเคลื่อนที่บนฟ้าเลยครับ มันถูกออกแบบให้บรรทุกอาวุธได้หลากหลายมากๆ ทั้งอาวุธธรรมดาและอาวุธนิวเคลียร์ ระเบิดนำวิถี เจ แดม เจ้านี่แหละครับ คือระเบิด smart bomb ที่แท้จริงเลย มันคือระเบิดธรรมดาธรรมดาที่ถูกติดตั้งชุดนำวิถีด้วย จี พี เอส เข้าไปทำให้มันพุ่งเข้าหาเป้าหมายได้อย่างแม่นยำสุดๆ ไม่ว่าจะเป้าหมายจะเคลื่อนที่หรืออยู่ไกลแค่ไหนก็จัดการได้หมด ระเบิดนิวเคลียร์ ใช่แล้วครับ มันสามารถบรรทุกระเบิดนิวเคลียร์ได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นระเบิด บี หกสิบเอ็ด หรือ บี แปดสิบสาม ซึ่งระเบิดพวกนี้จะใช้ในภารกิจเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากๆครับ ระเบิดเจาะบังเกอร์ เจ้านี่แหละครับ คือฝันร้ายของสิ่งก่อสร้างใต้ดินแข็งแกร่ง โดยเฉพาะระเบิด จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด Massive Ordnance Penetrator เอ็ม โอ พี ที่หนักกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลกรัม มันสามารถเจาะคอนกรีตหนาได้ถึง สิบแปด เมตร หรือดินลึกได้ถึง สิบหก เมตรเลยทีเดียวครับ คิดดูสิครับว่ามันทรงพลังขนาดไหน ระเบิดอื่นๆ นอกจากนี้ยังบรรทุกระเบิดได้อีกเพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระเบิดน้ำหนัก ห้าร้อย ปอนด์ เจ็ดร้อยห้าสิบ ปอนด์ สองพัน ปอนด์ หรือแม้แต่ขีปนาวุธร่อนระยะไกลอย่าง เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าสี่ เจ เอส โอ ดับเบิลยู และ เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด เจ เอ เอ เอส เอส เอ็ม คือพูดง่ายๆว่ามันสามารถปรับเปลี่ยนอาวุธให้เข้ากับทุกภารกิจได้หมดเลยครับ บรรทุกระเบิดได้สูงสุดถึง สี่หมื่น ปอนด์เลยนะครับ คราวนี้มาถึงหัวใจหลักของ B-2 Spirit นั่นก็คือเทคโนโลยีสุดล้ำมีอะไรบ้าง ทำไมมันถึงล่องหนได้ขนาดนั้น นี่คือสิ่งที่ทำให้มันเป็นตำนานเลยครับ รูปทรงปีกบิน Flying Wing Design นี่คือจุดเด่นที่สุดของมันครับ ลองสังเกตดูสิครับว่า B-2 ไม่มีหาง ไม่มีปีกตั้ง ไม่มีส่วนยื่นออกมาเหมือนเครื่องบินทั่วไป รูปทรงแบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ให้ได้มากที่สุดครับ คลื่นเรดาร์ที่ยิงมาจะถูกสะท้อนออกไปคนละทิศละทาง ไม่สะท้อนกลับไปหาเรดาร์ของศัตรู ทำให้มันแทบจะมองไม่เห็นบนจอเรดาร์เลยแหละครับ วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์หรือ แรม ตัวเครื่องบินถูกเคลือบด้วยวัสดุพิเศษที่สามารถดูดซับพลังงานคลื่นเรดาร์ได้ แทนที่จะสะท้อนกลับมันกลับกลืนกินคลื่นนั้นเข้าไป ทำให้สัญญาณเรดาร์ยิ่งอ่อนลงไปอีกครับ การลดการปล่อยความร้อนหรือ Reduce Infrared Signature เครื่องยนต์ของ B ทู ถูกซ่อนไว้ในลำตัว และมีการออกแบบช่องระบายไอเสียให้แผ่ความร้อนออกไปในลักษณะที่กระจายตัวและเย็นตัวลงอย่างรวดเร็วทำให้ระบบตรวจจับความร้อนหรือ Infrared Sensor ของศัตรูจับได้ยากขึ้นมาก ๆ ครับ การลดเสียงรบกวนหรือ Reduce Acoustic Signature ถึงแม้ว่าจะลำใหญ่แต่ B ทู ก็ถูกออกแบบมาให้บินได้เงียบกว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดทั่วไปครับ เสียงเครื่องยนต์และเสียงลมที่ประทะลำตัวถูกถัดทอนลงทำให้ศัตรูไม่สามารถได้ยินเสียงมันได้ง่าย ๆ โดยเฉพาะตอนที่บินอยู่สูงๆครับ เทคโนโลยีอื่น ๆ ที่เป็นความลับสุดยอดอีกเพียบเลยครับ ยังมีเทคโนโลยีที่การทางตรัฐเก็บเป็นความลับสุดยอด ไม่ว่าจะเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ หรือแม้แต่คอมพิวเตอร์ที่ควบคุมการบินที่ซับซ้อนมาก ๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันเพื่อทำให้ B two Spirit เป็นเครื่องบินที่ล่องหนได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ ขณะที่ว่า Radar Cross Section หรือ อาร์ ซี เอส ของมันเนี่ย เท่ากับนกตัวเล็ก ๆ เลยนะครับ สุดยอดไหมล่ะครับ มาถึงเรื่องที่หลายคนอ้าปากค้าง B two Spirit เนี่ยราคามันแพงขนาดไหนกันเจียว ขอบอกเลยว่ามันคือเครื่องบินทิ้งระเบิดที่แพงที่สุดในโลกเลยครับ ราคาต่อลำ แต่ละลำมีมูลค่าสูงถึง สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกหมื่นหกพัน ล้านบาท ราคาอิงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ คือถ้าซื้อ B ทู หนึ่ง ลำเนี่ย คุณสามารถซื้อเครื่องบินรบยุคที่ สี่ ได้เกือบทั้งฝูงเลยนะครับ ค่าใช้จ่ายต่อภารกิจยังไม่หมดแค่นั้นครับ ค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติภารกิจแต่ละครั้งเนี่ยก็แพงหูฉีเหมือนกัน มากกว่า ร้อย ล้านบาทต่อภารกิจเลยนะครับ เพราะนอกจากค่าเครื่องบินแล้ว ยังมีค่าเชื้อเพลิง ค่าบำรุงรักษา ค่าการฝึกทนที่เข้มข้น และเทคโนโลยีต่างๆ ที่ใช้ในการปฏิบัติงานอีกด้วยครับ ด้วยราคาที่มหาศาลขนาดนี้ทำให้ B two Spirit มีจำนวนจำกัดมาก ๆ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันคือสุดยอดเครื่องจักรสงครามที่สร้างความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ให้กับสหรัฐอเมริกาได้อย่างมหาศาลจริง ๆ ครับ นี่แหละครับคือ B two Spirit ยมทูตไร้เงาแห่งฟากฟ้า สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของ B two Spirit ยมทูตไร้เงาแห่งฟากฟ้า สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ นี่แหละครับคือพลังของเทคโนโลยีที่ไร้ขีดจำกัดสำหรับวันนี้ช่องรู้เรื่อง สวัสดีครับ